สวัสดีครับพบกับ FIFA Mobile TH เช่นเคยนะครับผมวันนี้มาเร็วกว่าปกตินะครับเพราะวันนี้เป็นวันหยุดนะครับผมเรามาสำรวจตลาดก่อนแล้วกันนะหลังเมื่อคืนนี้ Arcade Call เขาไม่ได้ให้เปิดคูตินโญ่แล้วก็มาเที่ยวแล้วนะครับแต่ว่าก็สามารถที่จะเปิด คือหมายถึงว่าไม่ได้มีโทเค็นที่มันเยอะๆให้มาให้เปิดแบบถลุงแล้วนะฮะตอนนี้ก็ใครที่เปิดได้ก็ค่อนข้างน้อยแล้วนะครับเดี๋ยวเรามา สำรวจราคามาเที่ยวแล้วก็คูตินโญ่กัน วันนี้บ้างนะฮะ ประมาณ6ล้านแล้วกันนะ โอเค ก็ตอนนี้ไม่มี ราคาก็ยังมีขายมาเรื่อยๆนะฮะแต่ว่า เดี๋ยวเราไปสำรวจราคาที่เขาขายกัน ส่วนใหญ่อยู่ที่เท่าไหร่ดี ประมาณ8ล้าน 7-8 ล้าน 7-8 ล้านนะฮะ มี ประมาณ น่าจะประมาณ8ล้าน7ล้านยังไม่ออกเดี๋ยวเรา refresh ใหม่ดิ7ล้านยังอยู่7ล้านยังอยู่ โอเคมาเที่ยวก็ประมาณ ถ้าขาย ตอนนี้นะครับถ้าขาย6ล้านเนี่ยก็คิดว่า น่าจะออกเร็วนะฮะ6ล้านโอ้ตรงนี้ก็ยัง6ล้าน4ก็ยังไม่ออกนะ ก็ล้าน4ยังไม่ออก อ่ะ ก็นู่นแหละฮะวันศุกร์นู่นแหละเดี๋ยวเรามาเช็คอีกทีหนึ่งว่าราคา มาเที่ยวจะขึ้นไปอีกหรือเปล่า ส่วนคูตินโญ่เมื่อกี้นี้เห็นมีราคาต่ำกว่า10ล้านเหมือนกันนะ เมื่อกี้ยังเห็นอยู่เลยเมื่อกี้นี้ยังเห็นอยู่นะฮะ เมื่อกี้คูตินโญ่ต่ำกว่า10อ๋อนี่ไงตัวนี้ ยังมีอยู่นะฮะ ต่ำกว่า10มีอยู่ ก็ประมาณนี้นะครับผม ก็เดี๋ยวเราดูอีกทีนึงวันศุกร์นะเดี๋ยวราคามันจะ ขึ้นมากกว่านี้แน่นอนนะครับเราก็ ถือไว้ก่อนนะครับใจเย็นเก็บตังค์ไว้ก่อนนะฮะเก็งกำไรการเก็งกำไรก็ประมาณนี้นะครับทีนี้เรามาคุยในเรื่องของ Q&A บ้างนะ Q&A มีน้อง CCSA 669นะครับถามว่า พี่ครับผมอยากได้เสื้อทีมแมนยูต้องทำยังไงนะครับอาจจะเป็นน้องอาจจะเพิ่งมาเล่นเนาะจริงๆเนี่ยในเรื่องของชุดเนี่ยเขาแถมมาให้ตั้งแต่อีเวนต์ช่วงต้นๆของฤดูกาลนี้นะครับผม ถ้าอยากจะได้ตอนนี้นะครับ บอกเลยว่าต้องสุ่มเอา อ่ะเราเข้ามาที่เมื่อกี้นี้ พี่เข้ามาที่Squad Building Challenger นะฮะ ตรงนี้ เอ๊ะปุ่มเราหายไปไหนเนี่ย ปุ่มอยู่นี่ โอเค นี่ครับ Squad Building Challenger นะครับ กดเข้ามานะ มันก็จะมีหัวข้อให้เลือกเลยนะครับ เราก็มาเลือกตรงนี้ครับ League Kit นะครับผมก็เป็นเกี่ยวกับชุดนะ เนี่ย ก็จะมีชุดของพรีเมียร์ลีกของลีกต่างๆนะฮะ แต่ว่าทีนี้มันไม่ได้ fix ว่าจะต้องได้ชุดที่เราต้องการเลยนะ มันจะเป็นการสุ่มนะ เนี่ย possible reward นะโอกาสที่เราจะได้ก็สุ่มอ่ะ เดี๋ยวพอดีไหนๆก็ทำเพื่อน้องแล้วนะเราก็เลยเตรียมทีมมานะ ก็อย่างนี้ฮะข้อเงื่อนไขของเขาก็คือให้นักเตะรวมกันเนี่ย overall 70 นะ แล้วก็นักเตะทุกตัวเนี่ยเป็นพรีเมียร์ลีกทั้งหมดเลยนะครับผม พี่ก็ทำตัวนี้มาให้นะครับ กดปุ๊บ confirm ไหมโอเค confirm โอ้ไม่ได้เลยนะ เขาบอกมีโอกาสเป็นไปได้นะ โหดร้ายมาก ๆ เลย <laughs> เสียดายอย่างแรง โอ้โห ยากเลย โอเค ก็อาจจะต้องรอฤดูกาลหน้าแหละ <laughs> ทีนี้ถ้าสมมุติว่าเราสุ่มได้นะ เราก็มา setting ตรงนี้เลยครับผม ตรง team chest นี่นะครับ นี่ ก็มาเลือก โอ้ โทษที อันนี้มันเลือกในเรื่องของ team chest ตรง kit เราอยู่ไหนนะ ตรงนี้ เมื่อกี้อาจจะเร็วไปนิดนึงอ่ะตรงนี้ฮะ ตรงนี้ ก็มาเลือกที่ชุดนะครับ kit นี่นะฮะ ก็จะมีให้เลือกเยอะเลยนะครับ เนื่องจากว่าเล่นมาตั้งแต่ฤดูกาลที่แล้ว เราก็มีชุดของทีมต่างๆ เยอะแยะมากมายนะฮะ ถ้าอยากจะได้แมนยูแล้วก็หาในนี้นะครับ แล้วก็เลือกใส่นะฮะ เอ๊ะแมนยูเราอยู่ไหนเนี่ย ยังเป็นของฤดูกาลที่แล้วอยู่นะฮะ เพราะว่าเกมนี้มันตั้งแต่ฤดูกาลที่แล้วอ่ะแมนยูอยู่ตรงนี้แล้วก็มาใส่นะครับ กดเข้ามาใส่แบบนี้นะครับผม ก็ประมาณนี้นะครับ คนที่2น้อง ปติญญาเนียมมาใช่ไหมครับขอ add เฟซ พี่หน่อยนะครับ แต่กำลังทำเฟซนะครับผมเอาไว้เป็นแบบเฟซของ YouTube ช่องนี้โดยเฉพาะเลยนะครับก็อาจจะมีข่าวความเคลื่อนไหวอื่นๆที่เราอาจจะไม่ได้ลงใน YouTube อาจจะเป็นลงในเฟซแทนนะครับผม คนที่3น้อง SS สุทธิสมเหรอครับ สตุกษาเหรอสตักษาเหรอ โอเคก็มี2คำถามนะ ถามว่า VSA ใช้แผนอะไรครับ ก็ของพี่นะครับก็ ไม่ได้ fix แผนนะฮะก็พยายามที่จะเอา overall ให้มากที่สุดแล้วก็ค่าเคมีให้มากที่สุดนะครับตอนนี้ ก็ยังเป็น 442 อยู่นะครับล่าสุดณปัจจุบันนะ ก็จะบอกว่าตัวนี้นะครับแลกเป็นมาร์ติเนสแทนนะฮะไม่ได้เอาเฮนเดอร์สันมานะครับเพราะว่ากองหน้าเนี่ยขาด มันจะมีเจมินิส104เนาะทีนี้ overall มันต่ำไปเราก็เลยเอามาร์ติเนสมาแทนนะครับผมVSA ผ่านไปแล้วพี่มีเทคนิคตั้งขายไหมครับ ตั้งต่ำกว่าตลาด ก็ไม่ออก ข้อนี้ก็มีปัญหาหลายคนนะฮะที่แบบว่าถึงจะตั้งราคาต่ำกว่าตลาดนะครับ ก็ไม่ออกใช่ไหมฮะก็จริงๆมันก็คือตั้ง มี2วิธีคือถ้าเราแบบ อยากได้เงินเร็วๆก็คือตั้งราคาบอทนะฮะอันนี้สำหรับ การ์ด นักเตะที่เป็นแบบว่าถูกๆอะไรเงี้ยตัว 3-4 พันอะไรก็ตั้ง auto ไปแต่ว่าถ้า การ์ดพวกอีเวนต์พวกนี้นะครับเราก็อาจจะต้องตั้งขายต่ำกว่าตลาดค่อนข้างเยอะอยู่เหมือนกันนะฮะ ก็บอกไม่ถูกสมมติว่ามาเที่ยวอย่าเอาเป็น พวกนี้เลยแล้วกันมาเที่ยวเนาะ มาเที่ยวนะฮะ ราคาที่เขาขายกันเสร็จสับเนี่ยอยู่ที่ประมาณ3 ล้าน4 ล้านล้านเอ็ดอะไรประมาณนี้ครับถ้าอยากจะตั้ง ขายให้ออกไวเนี่ยตัวเนี้ย6 ล้านแนะนำ6 ล้าน ลองดูนะฮะ6 ล้าน สมมุติอันนี้สมมุตินะ เนี่ยจะสังเกตว่า6 ล้านเนี่ยมันก็มีแหลมๆมานะฮะแต่พอ สักพักหนึ่งเดี๋ยวก็มีคนซื้อไปนะครับ โอ้3 ล้านเยอะเลย ไม่รู้จะได้นะ ได้ไหม โอ้โห อ่ะ ก็ ราคาต่ำกว่า6 ล้านก็มีแค่ มีไม่เยอะนะฮะ ตั้งมาเหอะอย่างตัวเนี้ย6 ล้านออกแน่นอนเดี๋ยวตั้งให้ดูนะฮะ เมื่อกี้เราเพิ่งซื้อมา3 ล้านแล้วก็ขายไป อย่างตัวนี้นะครับ พี่ก็ขาย ต่ำกว่า6 ล้านเอาเป็น599999นะครับ เทคนิคการตั้งขายก็ประมาณนี้ เดี๋ยวมาดูกันในคลิปหน้านะว่ามันออกจริงหรือเปล่านะ โดยปกติกาจะโอ้โห นี่ราคา auto แล้วเนี่ย เมื่อกี้ราคา auto เลยนะ6.6 ล้าน ไม่เป็นไรอ่ะ โอเค ก็เดี๋ยวไปดูตัวนั้นอีกทีหนึ่งนะว่าขายได้หรือเปล่านะครับ เดี๋ยวเราดูอีกทีหนึ่ง โอเคขายแค่ตัวเดียวพอเดี๋ยวอีก2ตัวนั้นเดี๋ยวเราไม่รีบไงเดี๋ยวเราไปขายอีกที ช่วงหลังจากอีเวนต์นี้นะครับ น้องคนที่4น้องเทียนสิใช่ไหมครับ โทษนะครับพี่มีวิธีตั้งค่าปุ่มและกราฟิก หรือ frame rate 60ไหมครับนะ ก็มีวิธีการตั้งค่ากราฟิกก็ตรงนี้ครับเข้ามาที่ setting นะฮะเดี๋ยว อธิบายดีๆก่อน setting ตรงนี้นะครับ ก็ในเรื่องของกราฟิกนะตรงนี้เลยนะครับผม ก็มันก็จะมีอยู่3 choice ให้เลือกนะครับก็คือ high นะ recommend นะครับก็ค่อนข้างละเอียดยิบเลยนะอันนี้ very low นะครับ ก็ต่ำเตี้ยเลี่ยดินมากเลยนะอันนี้เป็น low เป็นกลางๆนะฮะ กราฟคุณภาพนักเตะมันก็เป็นตามกราฟิกเลยนะครับข้อดีของการตั้ง low ก็คือมันจะไม่ค่อยกระตุกเท่าไหร่นะครับ แต่ว่าของเราทำคลิปให้น้องๆดูเนี่ยก็ต้องเอาแบบคุณภาพสูงไปเลยนะครับผมคนที่ 5 น้องอภิวิทย์ AT นะครับแต้มโทเค็นตู้คีบถ้ามันรีนักเตะเป็นชุดใหม่แล้วแต้มจะหายไหมครับอันนี้ จริงๆตอบไปแล้วเนาะแต่ว่าไม่หายนะครับก็ใครที่พร้อม ตู้คีบเดาว่าน่าจะเป็นตู้คีบนี้หรือเปล่า มันมีสองตู้ <laughs> เป็นตู้แรกก่อนแล้วกันนะ ตู้นี้นะครับก็จะอยู่กับเราไปจนนู้นแหละจนจบอีเวนต์เลยนะครับเราสามารถที่จะเก็บ แต้มนี้เอาไว้เปิด ใน week หน้าวันศุกร์เนี่ยที่จะถึงเนี่ยเพื่อเก็งกำไรนักเตะดีกว่านะครับ หรือว่าจะเป็นแต้ม Gumball Machine ถ้า Gumball Machine ก็สามารถเก็บได้เหมือนกันนะฮะอย่างเนี่ยผมก็เก็บไว้นะครับเอาไว้แลก ใน วันที่ผมอยากจะได้อย่างวันนี้อยากจะได้ตัวเนี้ย Retro Point เพื่อที่จะแลกยาชินนะฮะมันต้องการตัวเนี้ยค่อนข้างเยอะ 50,000 นะฮะ ยาชินอ่ะใช้ 50,000 ตอนนี้อยู่ที่ 35,000 แล้ว นะ เนี่ย 50,000 ก็รอคิดว่าน่าจะได้อยู่ถ้าไม่ได้ก็เติมเพิ่ม <laughs> เพราะว่า ค่อนข้างคุ้มมากเลยนะ GK 112 overall เนี่ยแล้วก็ให้แรงตั้ง 19 นะฮะ เสียตังค์ไม่ถึงพันนะก็ได้แล้วนะครับก็เป็นความชอบส่วนบุคคลแล้วกันนะครับใครสายเติม ก็ ใครไหวก็เติมใครไม่ไหวก็ไม่เป็นไรก็เล่นชิวๆก็ได้นะครับ โอเค จะมี น้องทิติวุฒิ TH นะครับ ตู้คีบตู้ไหน ตู้คีบตัวไหนเข้าวันศุกร์อันนี้เดี๋ยวจะทำคลิปให้นะ เพราะว่ามันค่อนข้างจะละเอียดยิบแล้วเดี๋ยวเรามาวางแผนกันอีกทีหนึ่งนะครับ น้องคนที่ 7 vivo ใช่ไหมครับผมเติมไม่เป็นครับ พี่ช่วยสอนหน่อยอ่ะ การเติมนะครับมันจะมีหลายรูปแบบนะครับอ่ะเดี๋ยวผมเข้าไป ตรงนี้ครับ ตรงนี้ครับนี่ ตรงนี้ครับ จะมี การเขาเรียกว่า นี่เลยครับ การชำระเงินนะครับ สามารถที่จะอันนี้เป็น iOS นะครับ สามารถที่จะเลือกเป็น บัตรเครดิต True Money Wallet ก็ได้นะครับผม วิธีการ ส่วนAndroid นะครับ Android ก็เดี๋ยวอธิบายตามคลิปนี้ให้ดูเลยแล้วกันนะ ก็นี่ครับเราก็เข้าไป อาจจะเร็วไปนิดนึง ตรงไหนเอ่ย อึ๊บมา อันดับแรกเราก็เข้า Google Pay นะครับ เข้ามาที่การชำระเงินนี่ครับเนี่ยครับ นี่วิธีการชำระเงินนะ ก็จะมีอันนี้จะให้เยอะหน่อย เพราะว่ามันเป็นมือถือไง มือถือหนึ่งก็คือผูกกับระบบ มือถือตามค่ายต่างๆนะครับ อย่างของพี่ก็ใช้ AIS นะครับ 2 ก็คือเติมในเรื่องของบัตรเครดิต หรือว่า บัตรเดบิตนะครับ 3 ก็คือ True Money Wallet นะครับ ก็กดเข้าไปลิงก์มันก็จะเชื่อมไปนะครับ เราสามารถที่จะเติม True Wallet ก็ได้นะครับ โดยไม่ต้องใช้บัตรเครดิตก็ได้ เพราะเรายังเป็นเยาวชนอยู่นะครับ แต่กรณีที่ ไม่สะดวกนะครับ นี่ก็จะมี วิธีการแนะนำนะครับ ก็คืออันนี้เขาเรียกว่าบัตรเดบิตนะครับผม ก็มันก็จะเสมือนบัตรเครดิตนั่นแหละ ก็คือ 1 ก็จะมีตรงหน้า บัตร ATM เราเนี่ยจะมีรหัส 14 ตัวนะครับ แล้วก็มีวัน expire นะครับผม กรอกเสร็จปุ๊บนะครับ ระบุวัน expire นะครับ ในช่องที่เขาให้กรอกนะครับ จากนั้นนะครับมันก็จะมีตัวท้ายนะครับ ก็คือเลข CVC นะครับ 3 ตัวนี้นะครับ ก็ต้องไปกรอกอ่ะอย่างตัวนี้นะครับ ก็เนี่ยครับหมดอายุ นี่ครับเลข CVV นะครับ ก็กรอกให้มันเรียบร้อยนะครับผม ก็ประมาณนี้นะครับ สามารถพี่ครับมันกดเล่นกับคนอื่นได้ไหมครับน้องมีคำถาม 2คำถามเนาะสามารถเล่นกับคนอื่นได้นะ ก็คือ 1 ก็คือเนี่ยครับเราสามารถ add friend add เพื่อนมานะครับ สมมุติว่าเรา add เพื่อนมาแล้วนะครับ เราก็ส่งคำ เนี่ยครับ match his invite to league เอ๊ะเดี๋ยวนะกำลังงง ไม่ได้ชวนเขามาเตะนานแล้วนะฮะ ลองดู invite to league ดิไม่ใช่ละ <laughs> match history ยังเตะกับ ออนไลน์อ๋อออนไลน์น้อย in match ชื่อ head to head ranking อ๋อ ก็ประมาณนี้ครับก็คร่าวๆก็คือ add กันมาก่อนนะครับแล้วก็หลังจากนั้นก็ค่อยส่งในเรื่องของการเชิญเข้าไปเตะกันนะฮะ คร่าวๆก็ประมาณนี้นะครับ ก็สามารถที่จะชวนเพื่อนมาเล่นได้นะครับก็มาเล่นสนุกด้วยกันนะครับก็สามารถ add friend กันแล้วก็ เล่น1กับ1กันได้เลยนะครับผมก็สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวคลิปหน้าเราจะเป็นรีวิวนักเตะนะครับผมแล้วก็เดี๋ยววันพฤหัสนะเดี๋ยวเราจะมาทำคลิปในเรื่องของการวางแผน วีคหน้านะครับว่าเราจะจัดสรรเงินอะไรยังไงมีตัวเก็งกำไรไหนที่น่าสนใจบ้างนะครับสำหรับคลิปนี้เดี๋ยวลาไปก่อนนะครับมีอะไรก็ มีข้อไหนสงสัยเนี่ยสามารถ ถามได้เลยนะครับเดี๋ยวพี่ ก็จะมาตอบให้เรื่อยๆนะครับผม สวัสดีครับ